แจกเรียบร้อยแล้วครับ
เอาไว้ที่เดิมไม่จุก
นี่ยกนี้
ครับไม่นั่นเลยครับผมแจกเรียบร้อยแล้วครับ
เอาน้ำมาโยมดิจะเดินมาทำไม โยมนี่เขาไม่มีนั่น บอกเขาดิเอา อ๋อโยมไม่เป็นแล้ว โยมไม่เป็นแล้ว ทางโน้นนะยืนเรียงแถวนี้ดิเรียงแถวหัน หันเข้าหาถังดิ นั่นนะยืนเรียงแถวโน้นโยมอย่าบังดินี่ยืนแถวนี้ดิแถวยาวเนี่ยแถวยาวแถวยาวไปนี่โยมเนี่ยยืนแถวนี้ เรียงแถวยาวขยับสามสามแถวก็ได้ขยับสามแถวเร็ว ขยับห่างกันเมตรหนึ่ง ห่างกันเมตรหนึ่ง อ่า ห่างกันเมตรหนึ่งห่างเมตรหนึ่งไม่งั้นเดี๋ยวโดนน้ำเดี๋ยวกระเด็นใส่กันเอาจัดที่จัดที่หมิวจัดที่จัดเขาที่ทางโน้นจัดเรียงแถวเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้ว
อ่ะ ฟังห่างกันเมตรหนึ่งนะโยมห่างหน่อย เดี๋ยวก็เดินน้ำก็เดินตัวโยมมาถอยหลังดิ นี่โยมพูดถอยหลังเออ ถอยหน้าอ่าเดินหน้า ข้างหลังที่ห่างกันเนี่ยตรงนี้ชิดกันมาโยมนี้ข้างหลังโยมน่ะ เดี๋ยวก็เทนะโดนก้นกัน โยมถอยหลังไปนิดนึงไม่เป็นไรหรอกเด้งด้วยกันเด้งบารมีด้วยกัน เข้าใจยัง อธิษฐานนะมอบบุญนี้ให้กับตัวเองนะทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นี่ใครตีหมาตัวนี้ตีดิดีนะ เขาจะทำบุญทำกุศลไอ้ไอ้นกนี่มันก็ได้แค่นี้มึง เตรียมพร้อมนะ
มองเลย
พร้อมมอบบุญให้ตัวเองเทบวกนะเทตามตามก็ได้นะไม่กระเด็นยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิหิตังปริตังตุมหังคิปเมวสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวันวันนารายโยสุขีที
เทพวดไปเลยครับไม่ต้องอยากเทพวดไปเลยฮะ
ธนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลังสาธุเอาหันหน้ามานี่ก่อนหันหน้า พระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิ ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเมภวันตุเต เทพเทวาทั้งหมื่นโลกธาตุแสนจักรวาลที่หกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินพระอินทร์พระพรหม พระยมกาลท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศ ที่ข้าพเจ้าอัญเชิญมาร่วมพิธีเตโชกสิณตัดวิบากกรรมเมื่อท่านเสด็จลงมาณมณฑลพิธีแห่งนี้แล้ว ก่อนที่จะกลับสู่สวงสวรรค์ทิพยวิมานสถานที่ประทับของท่านขอให้ท่านจงมาประสิทธิ บุญญาบารมีที่เป็นรูปธรรมน้อมนำมาถวายแก่อาตมาภาพพร้อมด้วยพระสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกา ตามที่อาตมาภาพได้อ่านองค์การขอไว้ตั้งแต่ปฐมบทท่ามกลางในที่สุดว่าขอให้ท่านจงมาประสิทธิลาภยศสุขสรรเสริญประทานพรให้ข้าพเจ้าพร้อมด้วยพระสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกาได้เงินได้ทองได้ข้าวได้ของได้สมบัติพัสถานได้ทรัพย์สริงคารทั้งสังหาริมทรัพย์และอสังหาริมทรัพย์โลกิยทรัพย์โลกุตรทรัพย์ยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินสุขภาพอนามัยแข็งแรงสมบูรณ์อายุยืนยาวโชคลาภอำนาจวาสนาบารมีท่านเป็นผู้มีสิทธิ์มีอำนาจในการที่จะประสิทธิประสาทพรให้กับอาตมาภาพพร้อมด้วยพระสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกา ขอให้ท่านจงรีบประสิทธิให้รีบบังเกิดขึ้นรีบบังเกิดมีให้รีบบังเกิดเร่งบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าชื่อนามสกุล ให้สำเร็จแบบฉับพลันน้ำดลฉับพลันน้ำดลฉับพลันน้ำดลเหนือพระเหนือคนทั้งในประเทศและทั่วโลกตั้งแต่เดี๋ยวนี้บัดนี้ตลอดกาลทุกท่านทุกคนเทอญ อ่าพักผ่อนนิดหน่อยโยมก็เรียงเก้าอี้เลยเรียงเก้าอี้นะ อ่า เอาเรียงเก้าอี้ตรงนี้เพื่อให้มองเห็นองค์พระนะ เพื่อให้มองเห็นองค์พระที่จะเปิดดวงต่อไปนะ เพื่อเปิดดวงต่อไปเอาสองมิตรพูดแนะนำโยม เอาเนี่ยสปอตไลท์มันมีตั้งหลายดวงไม่เปิด สปอตไลท์เปิดให้เห็นองค์พระก็ไม่ เอาสปอตไลท์นั้นน่ะส่องให้เห็นองค์พระดิ เสนี่โน่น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 
โยม เอาเก้าอี้มาจัดแถว แถว ยาวแล้วก็แถวตอนลึกเรียงหน้ากระดาน อย่าให้ยาวเกินไปแต่ว่าให้แถว ตอนลึก ก็น่าจะประมาณสัก หกเจ็ดคนนะแถวตอนลึก หันให้เห็นนะหลวงพ่อหลวงพ่อจักรพรรดินะ หันให้เห็นหลวงพ่อจักรพรรดิเดี๋ยวจะหัน ไปให้เห็นเห็นในยังโยม อ่าเห็นแล้วนะ เนี่ยให้มองหลวงพ่อจักรพรรดิไว้ มองแล้วภาวนาว่าพุทโธขอให้ลูกโชคดีพุทโธขอให้ลูกโชคดีใครที่มองไม่เห็นก็ ขยับดูหันมาทางนี้ก็ได้นี่ มาทางนี้บ้างก็ได้โยมนี่มาทางนี้นะมาทางนี้หน่อย อ่าฝั่งนี้มานี่หน่อยก็ได้นี่มาใกล้ๆนี่มานี่ อ่านี่ตรงนี้ตรงนี้มาแถวนี้เลย หันมาโยมมาใกล้ๆนี่มา เนี่ยให้มองเห็นหลวงพ่อเอามาขยับมาขยับมาเลย ฝั่งโน้นมันไกลไปนะ อ้าวฝั่งนี้ฝั่งนี้ขยับมาทางนี้ก็ได้โยมขยับมานี่ตรงนี้มุมนี้ เนี่ยมุมนี้มานี่ยังว่างอยู่นี่โยมนี่นี่ตรงนี้นะมาเลยนี่มาตรงนี้ ยังว่างอยู่ขยับมาโยมขยับมา เนี่ยนั่งตรงนี้นี่เนี่ยเนี่ยเห็นหลวงพ่อนี่อันหลวงพ่อ หลวงพ่อจักรพรรดินี่นี่เห็นเนี่ย เห็นเลย มองมองที่พระพักตร์ของพระองค์แล้วก็ภาวนาพุทโธขอให้ลูกโชคดีพุทโธขอให้ลูกโชคดีนะ เนี่ยเห็นมองเห็นชัดหรือยังถ้าเห็นไม่ชัดอยู่ไกลมองเห็นไม่ชัดก็ขยับมาได้นะโยมให้ห่างกันประมาณสัก หนึ่งศอกก็ได้นะหนึ่งช่วงแขนก็ได้ อ่าขยับมา นั่นแหละ มองเห็นหรือยัง มองไม่เห็นก็ขยับมา มองให้เห็นชัดนะมองให้เห็นชัด ต้องขยับไป ใกล้ๆเพราะว่าหลวงพ่อก็มองตัวหนังสือ เห็นไหมโยมเห็นชัดไหม ชัดนะ เดี๋ยวจะขยับไฟก่อน ขยับไฟมองให้เห็นชัดๆ ก็จะเห็นนะพอดีเดี๋ยว ดูก่อน ข้างหลังมองเห็นไหมนะ ถ้ามองไม่เห็นก็ขยับมาได้ยังมีที่ว่างอยู่ข้างหน้าฝั่งนี้ก็มี สามารถที่จะมองเห็นได้ มองที่หลวงพ่อองค์จักรพรรดิแล้วก็ภาวนาพุทโธขอให้ลูกโชคดี ภาวนาไว้นะโยมนะดูมองไว้เดี๋ยวก็จะเข้าสู่พิธีเปิดดวงให้โยมนะ เปิดดวงให้โยมประมาณสัก เล็กน้อยนะประมาณสักสามสิบกว่านาทีนะ ทำให้พร้อมหลังจากที่เราตัดวิบากกรรม เพ่งกสิณไฟเรียบร้อยเราก็มาเปิดดวง แล้วถ้าใครที่จะอาบน้ำมนต์ ก็ต้องเตรียมไว้พร้อมก็คือเสื้อผ้านะเตรียมไว้พร้อมพร้อมที่จะทิ้งเสื้อผ้าที่จะใส่อาบน้ำมนต์ เพราะนั้นก็นะคิดว่าคงจะพร้อม
อ้าว เคยมายัง ไม่เคยเลย อ้าวครั้งแรกเลย อ๋อ นะเคยใครเคยมาแล้ว เน่ะเยอะเนี่ย กี่คนนะนะหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่อ๋อสิบสี่คน อ่าทำอีกทำเรื่อยๆก็ดีจะได้เข้าใจดีมาครั้งแรกไม่เข้าใจใช่ไหม พอไม่เข้าใจก็ เวลาเราไปทำที่บ้านก็ทำไม่ค่อยถูก แทนที่จะได้เงินบางทีก็ พอไม่เข้าใจ ตอนที่ฟังก็เหมือนทำท่าจะเข้าใจ <laughs> เวลาไปทำจริงๆนะ เหมือนโยมทำครัว